เป็นรางวัลครับราง
รางวัลนาคราช
อันนี้รางวัลเราได้ที่ล่าสุดเนาะ
ล่าสุดเลยปีนี้
ตอนตอนซื้อบ้านนี้แล้วก็เลยเอามาเก็บไว้ที่นี่
อ๋
ค่ะ
เฮ้ยดีดีดี
อ
แล้วก็ไหว้ด้วยนะครับเป็นรางวัลแล้วก็ไหว้
อืมก็เป็นรางวัลที่ได้เราก็ต้องไหว้ด้วย
ครับ
เป็นรูปพญานาค
เป็นรูปพญานาค
ครับ
ทั้งคู่
ครับ
เห็นเขาบอกทั้งคู่มีความเชื่อว่าโอเคละส่วนหนึ่งที่มีบ้านมีรถมีนู่นมีนี่ได้ก็มาจากพญานาค
ใช่ไหมจาก
ค่ะ
ทำไมยังไงคะน้อง
ต้องให้ต้องให้แอนเรา
หนูมีความรู้สึกผูกพันแหละเวลาเราไปไหว้ปู่ที่คำชะโนดอะไรอย่างเงี้ยจะไปขอขอตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้มีคนรู้จักมากขนาดนี้
อืมอืม
ก็จะไปร้องไปไปร้องไปรำให้ฟังตลอดแล้วก็จะภาวนาแบบขอขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์แล้วก็เหมือนกับว่าอ่าหนูจะมารำแล้วก็ร้องเพลงให้ฟังในทุกๆปีนะอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีแบบเกิดเหตุการณ์
อืม
ซึ่งปีนั้นมันเหมือนแบบหนูก็ไปงานทุกๆวันอย่างเงี้ยแหละแล้วเหมือนเขาก็ไปเข้าฝัน
จ้ะ
กับแฟนคลับที่เป็นคนที่ต่างจังหวัด
อืม
และเขาก็แบบเนี่ยก็โดนบันดาลให้พี่คนนั้นนะเขาถูกหวยถูกหวยแล้วก็ให้ให้ตังเขานั่งรถมาหาหนู
อืม
ก็มาบอกว่าไอเนี่ยไปรำนะในช่วงนั้นนาคีแบบดังมากหนูก็เลยว่าเขาเขาไม่ให้เข้าไปรำข้างในเหมือนเดิมอะค่ะแล้วพอหนูไปถึงวันนั้นก็มีเหตุการณ์แบบทำให้หนูต้องไปถึงค่ำแล้วทางเข้าอะปิดแล้วหนูก็เลยว่าหนูหนูขอเข้าไปได้ไหมคะเข้าไปเข้าไปไหว้แป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนกับว่า ไม่ให้เข้าไปหรอกไม่ให้เข้าไปอะไรเงี้ยแล้วทีนี้มันก็เลยมีแม่แฟนคลับบังเอิญเขาเข้าไปไหว้พอดีเขาก็เลยบอกเอ้ามาไหว้มาไหว้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยมันก็เลยวันนั้นก็มีแค่หนูเข้าไปรำคนเดียว
อืม ได้เข้าไปใกล้ ที่หน้าที่หน้าศาล
มีอยู่คนเดียวทั้งๆที่คนเยอะๆปกติ
ใช่ก็มีคนเดียวหนูก็เลยแบบ เอ้ยอันนี้ไม่เชื่อก็ก็ต้องเชื่อแหละ
อืมก็เป็นเรื่องแปลก
อะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเขามาตามว่าว่าให้เราแบบไปไปทำตามตามตาม
ครับ
ตามที่เคยขอไว้
ที่เรา ใช่ขอไว้
แล้วเห็น
สัญญาไว้ว่าจะมาว่า
อืมหลังจากนั้นมาเราก็เลยเชื่อเชื่อแล้วก็ศรัทธาแบบมีอะไรแล้วก็
แล้วเห็นบอกว่าเออ
ขอนะอย่างอย่างหนึ่งเลยที่หนูขอคือขอให้เสียงไม่ตกเลยเวลาร้องเพลงไม่ไม่เคยไม่
แล้วเสียงตกไหม เพราะว่า
ปีนี้เป็นปีที่แบบ
เอาทำไมไม่พาพี่ไปขอบ้าง
ไม่เคยแหบ
ทำไมหนูเสียงตกอ่ะ
พี่เสียงตกทุกวันเลย
เสียงตก
อันนี้ตกบ่อย
เสียงเสียงแหบ
อ๋อเหรอ
เสียงแตกแบบพี่มดดำเลย
โอ้ของพี่ต้องฝังเข็มทั้งวันเลยลูก เช้ามาเข็มอยู่คอแล้ว
เออมันก็ต้องมี
เออทำไมเพิ่งพูด
เออ
จริงหนูหนูหนูก็รู้สึกว่าเออแบบเราน่าจะมาทางนี้แล้วแหละอะไรเงี้ยแล้วหนูก็จะมีพิธีไหว้ครูในทุกๆปี
อืม
ทุกปีก็คือความเชื่อของเราเองเห็นเขาบอกทุกครั้งที่เราซื้อบ้านเนี่ยก็จะมีงูเลื้อยเข้าเลื้อยออกตลอด
อะค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นบุญใหญ่ทุกทุกปีแต่ผมอ่ะ นับถือไหว้พญานาคแต่อาจจะไม่ได้เข้าลึกแล้วทีเนี้ยพอเวลาผมทำพิธีไหว้ครูหรือขึ้นบ้านใหม่หรือทำอะไรที่เป็นมงคลเนี่ยเราจะเจอจะเจอเขาอ่าบางคนที่เป็นคนแปลกเข้าไปนอนที่บ้านเงี้ยก็จะเห็นเหมือนกับมีมีผู้เฒ่า
อืม
อืม
มาทักทายอะไรประมาณนี้ครับมาปรากฏตัวให้เห็นแล้วก็ที่เห็นเลยคืองู
บ้านนี้มียัง
ตัวใหญ่
บ้านนี้มีค่ะ
มีครับวันที่ขึ้นบ้านใหม่ก็มี
มีค่ะ
มีเป็นงูตัวตัวไม่ใหญ่มาก
เขาเขาเลื้อยมาให้ได้เจออยู่เหมือนกัน
เลื้อยก็ปล่อยเขาเลื้อยไปเรื่อยๆเราเราก็รู้แหละว่าว่าจะต้องมีก็มีจริง
ของที่ว่าดวงชีวิตคนอะ
อืม
ๆครับ
บทมันจะได้ใช่ไหม
ของอะไรมันจะได้เนี่ยมันก็จะได้แล้วก็ไม่ได้คาดหวังอยู่ดีแปลกๆมันก็ได้มา
อืม
อย่างแอนอรดีถือว่าเป็นแมวเก้าชีวิต ในวงการบันเทิง มันก้าวชีวิตยังไงลูก
หนูเจอดราม่ามาเยอะเหมือนกันค่ะเจอ
อืม
อ่า
มาเจอเจอมาเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆจนมาถึงเรื่องปัญหาชีวิตของตัวเองหรือหรือจะเป็นปัญหาเรื่องของความรักการงานอะไรก็ตามแต่
อืม
คือมันเหมือนกับว่าจะเจอคนด่าตลอดแล้วเป็นเป็นเป็นที่จับจ้องของคนในวงการอะไร
แต่ว่าจะเจออะไรที่หนักๆก็จะผ่านมาได้เสมอ
ฮะ
ใช่แต่แต่หนูก็งงว่าผ่านมาได้ยังไง
ขึ้นบ้านใหม่ทั้งที วันนี้เลยเชิญเพื่อนซี้แอนอรดี มาบุกเซอร์ไพรส์กันหน่อยครับ
คุยด้วยได้ไหมครับ
เอา
โอ๊ย
เต๋า
เอาเลยครับ
เดี๋ยว
เต๋า
เต๋า
เดี๋ยว
คุณคุณเต๋าคุณครับ
คุณเต๋า
คุณเต๋า
คุณโผล่มาแบบนี้เลยเหรอ
เอางี้เลยนะครับ
โอ้ยตายแล้วคุณคุณมาเพื่อจะมาบอกว่าเฮ้ยเขาเป็นเพื่อนกัน
ครับ
พูดได้จังไหนดิ
คุณเป็นเพื่อนข้างบ้านเหรอ
ยังไม่มีใครเคยมาบ้านเราที่
เต๋าบ้านอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เอาจริงเหรอ บ้านอยู่แถวนี้ครับพี่
ใช่
ใช่ครับ
เออ โอ้ยเต๋าอุตส่าห์มาแล้วเข้ามานั่งคุยกัน
นะ ครับโอเค
เข้ามาเข้ามา
ก่อนดิ เชิญเชิญเชิญเข้ามาสิ
ได้ครับได้เลย
ได้ได้ได้
ของบ้าน
โอ้เอาอย่างโอ้พี่โอ้เอาอย่างนี้เลยโอเค
เข้ามาเลยเอา
โอเคมาแล้วสวัสัดีครับ
สวัสดีคร บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตีท้ายครัวจริงๆเลย
เออ เต๋านี่คือรู้จักกันมานานยัง
อ๋อรู้จักกับแอนใช่ไหมครับก็ประมาณปีห้าเจ็ด
มี
ครับ
โอ
หนัง
ปีห้าเจ็ดใช่ครับ
้
แสดง
ก็จะสิบปีล่ะ
จะสิบปีแล้วเนาะ
จะสิบปีแล้ว
จะสิบปีแล้ว
นี่จะหกเจ็ดแล้วนะ
อ๋อ
โอ้ย
โอ้
อ๋อนี่ก็เป็นธรรมเนียม
มีของขวัญมาด้วย
เนี่ย
ซื้อครกกระสากมาให้
ขึ้นบ้านใหม่ไงคุณแอน
จริงเหรอ
บอกหวยด้วยไหมนี่
โอ้ยขอบคุณมาก
ฮะเอาไหนเราเดี๋ยว
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เอาศูนย์แปดมาสั่นโอ้ย
ป้า
ว่า
อ่ะ
เหล็กดีเลยเหล็กดี
แต่พี่คิดว่ามันจะเป็นแปดศูนย์มากกว่านะ
ครับ
ใช่ไหม
แปดศูนย์บอกโอเค
ไปแล้วแล้วทำไมเดี๋ยวนี้มันต้องมีอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้คือ
ครับ
ราคาครับ
ราคาอ๋อราคา
แปดสิบบาท
ราคา
เราก็นึก
ศูนย์แปด
แปดสิบบาทเนี่ย
น่าจะแปดสิบบาทน่าจะเป็นราคา
แปดสิบเขาน่าจะงุ้มงุ้มไว้เขาน่าจะคว่ำไว้ครับคว่ำ
เนาะแล้วทำไมเขาเขียนอย่างนี้เออเอาเขางง
อ๋อนี่ไงแปดสิบบาท
ไว้ แปดสิบบาท
แล้วแต่คือต้องไปกลับกันเองคือใคร
ความหมายแสดงว่าแปดศูนย์
ครับ
จะโต๊ดอะไรก็ต้องอยาก
อ่ะมอบมอบ
ของขวัญขึ้นบ้านใหม่คุณแอน
อันนี้ให้ใคร
ขอบพระคุณ
ครับ
ให้ใคร
ค่ะ
ให้ทั้งคู่เลยคร
ดี ให้ทั้งคู่เลย
โอ้
ับโอเคครับ
เขาบอกว่าครกกระสากให้มันเหมือนของอยู่คู่กันตลอดไป
ใช
เออมันจะขาดกัน่ไม่ได้
ของความหมาย
อันนี้ก็มีของขวัญขึ้นบ้านใหม่ด้วยมันก็
มากๆค่ะ
ครับ
ต้องเข้าคำถามก่อนเลยช่วยกัน
ฮะ
ครับ
อธิบายนิดนึงคุณแอนอรดีเนี่ยเปรียบเสมือนกับแมวเก้าชีวิตเนี่ย
ครับ ครับ
คุณก็รู้จักกันมาเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว
ครับ
มันแปลว่าอะไรยังไง
เออจริงๆผมเป็นคนให้นิยามคำนี้กับทีมงานนะ
อืม
ว่าคือผมมองแล้วก็เหมือนแบบเห็นความเติบโตของแอนอ่ะของเพื่อนอ่ะเนาะตั้งแต่ปีห้าเจ็ดคือเห็นว่าเขาเป็นนางเอกหมอลำอยู่คณะหนึ่ง
อ่า ครับ
สอง สาม สี่มาจนมาเป็นแอนอรดีในปัจจุบันแล้วดีใจกับเขามากๆในวันนี้
อ่า
ใช่ครับ
แปลว่าจริงๆแล้ว
โอ้
ชีวิตมันอาจจะผันแปรมาเรื่อยๆแต่ก็รอดมาตลอดอย่างนี้อ่ารอดมาตลอดแล้วดังด้วย
ครับ รอดมาตลอดแล้วแล้วสง่างามใช่ครับ
สง่างาม
สง่างามด้วย
ครับนะครับ
เออนี่เป็นคำชมของเพื่อนน่ารักจริงๆ
เนี่ย